จากหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขานวัตกรรมการเกษตรเพื่อความยั่งยืนนะคะ หลักสูตรนี้เนี่ยเราเพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้ว เผื่อว่าน้องๆที่สนใจรักการทำงานเกษตร แล้วก็อยากมีธุรกิจเป็นผู้ประกอบการทางด้านการเกษตรนะคะ เราร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องของการเกษตรเป็นเกษตรนวัตกรรมเนาะประมาณนี้นะคะ โดยการทำปุ๋ยหมักเพื่อใช้เองในครัวเรือน ได้นะคะ อ่าเพื่อใช้เองในครัวเรือน อันนี้เป็นรูปที่เราไปช่วยชุมชนทำ หมักปุ๋ยนะคะ ใช้ในในพื้นที่ อันนี้รวมเป็นเป็นกลุ่มวิสาหกิจเนาะ เขาปลูกทำเป็นผักเกษตรปลอดสารพิษนะคะ ก็ไปช่วยทำ เขาใช้วัตถุดิบอะไร อันนี้ก็ฟางข้าววัสดุในพื้นที่ เพราะว่าในพื้นที่เขาเป็นปลูกข้าวอันทำนะคะ ในตำบลทุ่งนุ้ยนี่แหละ ปลูกข้าวอันทำก็เลยใช้ฟางนะคะ เป็นตัววัตถุดิบหลัก อันนี้ อันนี้เล่าให้ฟัง แล้วก็จะมีพวก มูลสัตว์ แล้วก็มีพวกทลายปาล์มที่มันย่อยแล้วจากในโรงปาล์มเนาะประมาณนี้นะคะ อ่า วัสดุที่จะนำมาใช้หมายถึงว่าอุปกรณ์สำหรับการทำปุ๋ยหมักนะคะ ที่เราสามารถใช้เองแล้วก็หาได้เอง ในพื้นที่นะคะ อันนี้เป็นหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ วัสดุอะไรบ้างที่เอามาใช้ได้เอามาใช้ในการทำปุ๋ยเนาะ อาหารของจุลินทรีย์มีอะไรบ้าง เพราะว่าการทำปุ๋ยปุ๋ยหมักจะต้องมีจุลินทรีย์นะคะ ที่ทำหน้าที่ในการช่วยย่อยนะคะ แล้วการควบคุมความชื้น อันนี้อุณหภูมิในการหมักดินสำคัญ สำคัญว่าเฮ้ย ถ้าอุณหภูมิขนาดไหนมันถึงจะย่อยสลายได้เร็วขึ้น สัมพันธ์กับประเภทของชนิดของจุลินทรีย์นะคะ อันนี้ เป็นแนวทาง โอเค วัสดุนะคะ ปกติแล้ววัสดุที่เรามาใช้ทั่วไปในการทำปุ๋ยหมักใช้เองหลักๆเลยนะคะ อันนี้เราไม่ต้องไปนึกถึงแบบเฮ้ย เป็นฟาร์มใหญ่หรืออะไรเนาะ เป็นเอาปุ๋ยมาใช้เองที่บ้านค่ะ มีใครทำไหมคะตอนนี้ ทำปุ๋ยใช้เองมีไหมคะ หรือว่าซื้อห้าถุงร้อย หรือว่าไปขอที่เกษตรพัฒนาที่ดินเขามีแจกนะอาจารย์ มีไหมคะ มีใครทำไหมคะ อ่า ไม่มี ไม่มีใครปฏิสัมพันธ์กับเราเลยอ่ะ เออ
เคยทำที่โรงเรียนค่ะ
อ่า แล้วเป็นไงบ้างคะ แชร์กัน ทำแบบไหนเอ่ย
ใช้น้ำ อี เอ็ม
อ๋อ แล้วใช้วัสดุอะไรคะ
ใช้แกลบแล้วก็น้ำ อี เอ็ม แล้วก็ใบไม้ค่ะถ้าจำไม่ผิด
นานไหม นานไหมไหนในการหมัก
หนูจำไม่ได้แล้ว
อ๋อ <laughs> อันนี้เป็นวิชาอะไรคะศาสตร์พระราชาหรือว่าเป็นแบบโครงการเศรษฐกิจพอเพียงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ค่ะเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อ๋อเป็นโครงการอาหารกลางวันสำหรับทำแล้วก็ไปใส่ในผักประมาณนี้เนาะ ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำปุ๋ยหมักที่
ใช่ค่ะ
ง่ายๆแล้วใช้ประโยชน์ได้จริงในบ้านเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าในบ้านดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าทำด้วยวัสดุที่มันหาง่ายๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวัสดุที่หาได้เองในในท้องถิ่นในบ้านในพื้นที่บ้านพื้นที่สวนนะคะวัสดุที่เอามาใช้เนี่ยมีอยู่สามอย่างเนาะง่ายๆที่เราหาได้เนี่ยค่ะก็คือเป็นวัสดุจริงๆคือวัสดุที่มันย่อยสลายได้ง่ายประเภทแรกนะก็คือใบไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่เราหาได้เองเนาะก็คือใบไม้นะคะ พวกพืชตระกูลถั่วอันนี้อาจจะไกลตัวนิดนึงถ้าใครไม่ได้ปลูกถั่วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่านะคะ หรือไม่ก็เป็นพวกแบบ มูลสัตว์ใช้เวลาในการย่อยส่วนใหญ่นะคะคุณนี้ใช้เวลาในการย่อยประมาณแค่เดือนเดียวก็คือใบไม้ส่วนใหญ่ที่นิยมปัจจุบันนะคะใบไผ่ใบก้ามปู หลายๆใบเลยแหละส่วนใหญ่เอาใบไม้ทั่วไปก็ได้ตามโรงเรียนตาม สถานที่ตามบ้านเนาะหาได้ง่ายหมดนะคะอันที่สอง เป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ปานกลางอันนี้คือเขาแยกก็คือใช้เวลานะคะในการแยกวัสดุที่หาสลายได้เร็วก็คือใช้เวลาย่อยสลายเดือนหนึ่งก็ประเภทใบไม้ ที่ส่วนใหญ่จากประสบการณ์ที่นิยมก็จะเป็นใบก้ามปูใบไผ่มั่งใบไม้ทั่วไป ถ้าใครมีสวนผลไม้สวนยางสวนอะไรก็ไปเอาใบมาได้เนาะประมาณนี้นะคะอ่ะอันที่สองคือย่อยใน ใช้เวลาย่อยปานกลางคือช่วงประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะคะก็จะเป็นพวกฟาง เหมือนเมื่อกี้ที่ชุมชนเขาทำเขาก็ใช้ฟางเพราะว่าชุมชนเขาเนี่ย เอ่อทำอะไรปลูกข้าวมันทำรวมทั้งชุมชนนะคะมันจะมีตรงที่ทุ่งนุ้ยก็มีกลุ่มนึงแล้วก็มีที่ในเมืองแถวในเมืองเนาะ ประมาณนึงนะคะก็จะมีอีกกลุ่มนึงที่ปลูกข้าวอันทำเยอะๆนะคะที่ที่ที่ส่วนใหญ่ ปลูกแล้วก็ทานก็ไม่ค่อยเยอะหรอกส่วนใหญ่เอาไปแปรรูปเป็นแป้งบ้างอะไรสักอย่างนั้นเพราะว่าแป้งปริมาณแป้งมันเยอะนะคะ อ่ะอันนี้ย่อยสลายได้ปานกลางใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนก็จะเป็นพวกหญ้าพวกฟางข้าวนะคะประมาณนั้น อันที่สามคือย่อยยากนิดนึงเป็นพวกขี้เลื่อยแล้วก็ซังข้าวโพด ขี้เลื่อยอันนี้เคยทำนะคะเคยสอนให้ชุมชนทำเพราะตอนแรกๆเลยอ่ะ บ้านเราอยู่ใกล้ๆกับโรงเลื่อย เราลงเลื่อยไม้ยางเราก็เลยไปขอเขาเป็นขี้เลื่อยที่ยังไม่ผ่านการอบหมายถึงว่าไม้ที่ยังไม่ผ่านการอบเนาะเพราะถ้าไม้ที่ผ่านการอบไปแล้วเนี่ยมันจะมีการ เหมือนลมควันลมยาเพื่อไม่ให้มอดมันกินอันนั้นก็ไม่ควร เพราะว่ามันจะมีสารตกค้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีกลิ่นด้วย เนาะบางทีจุลินทรีย์ที่จะไปย่อยเหมือนตัวใน อี เอ็ม อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะ อาจจะทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพลักษณะเป็นแบบนั้นก็เลยเอาขี้เลื่อยที่มันแบบไม่มีสารลมควันเนาะ นะคะหรือไม่ก็ซังข้าวโพดในพื้นที่บางพื้นที่นะคะสามารถขอได้เหมือนที่อย่างสตูลก็จะมีอำเภอท่าแพเขาจะมีปลูกข้าวโพดหวาน นะถ้าบ้านเรามีอะไรคะวัตถุดิบพวกนี้มีไหมคะ มีพื้นที่ที่เขาปลูกพืชเยอะๆกันไหมหรือว่าบ้านเราเองทำสวนทำปลูกข้าวโพดอยู่แล้วอะไรเงี้ย <coughs> สามารถแชร์กันได้เนาะอันนี้เป็นวัสดุนะคะกลุ่มที่มันย่อยสลายช้านิดนึงประมาณสองเดือนแต่ว่าที่ประสบการณ์ที่เคยไปสอนให้ชุมชนทำปุ๋ยนะคะ ก็จะเป็นพวก ทลายปาล์มที่มันตีถูกตีไปแล้วนึกออกไหมคะในโรงปาล์ม ในโรงปาล์มเนาะ อันนั้นต้องใช้ หนึ่งขอความอนุเคราะห์กับที่สองคือซื้อประมาณกิโลกรัมละแปดสิบสตางค์นะคะแต่อันนั้นคือมี ธาตุอาหารเยอะหนึ่งและที่สองคือย่อยสลายได้เร็วนะคะใช้อาจจะใช้เวลาประมาณรวมๆแล้วเดือนหนึ่งก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้เลย นะคะตรงนี้มีใครมีคำถามไหมคะ ใครมีจะอะไรจะแชร์ไหมแบบอาจารย์หนูเคยทำแล้ววัตถุดิบแถวบ้านหนูมีแหนแดง มีใบนี้ใบนี้มีหญ้า อะไรอย่างเงี้ย ที่โรงเรียนเคยทำแบบนี้ อ่ะไม่มี อ่ะ นะคะนี่วัตถุดิบเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะคะ ชานอ้อยแกลบก็มีเหมือนที่น้องพูดไปว่ามีอาจารย์ใช้แกลบอาจจะใช้เวลาในการย่อยสลายนานนิดนึงนะคะ พวกเศษไม้ยางเพราะว่าเราเป็น ปลูกไม้ยางเนาะแล้วเวลาเวลาช่วงหน้าแล้งอย่างเงี้ยใบยางร่วงเยอะเลยสามารถเอามาทำปุ๋ยได้นะคะมีฟางแต่ตอนนี้ฟางกลายเป็นมีมูลค่าหมดแล้ว ก้อนหนึ่งถูกสุดเลยก็คือเจ็ดสิบบาทแปดสิบเก้าสิบ เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่วัวกิน เอาไปจัดงานอีเวนต์มั่งอะไรเงี้ยเอาไปทำปุ๋ยมั่งนะคะโดยหลายๆหน่วยงานเหมือนเช่นเหมือนที่เกษตรแม่โจ้เขาก็แนะนำเอาใช้ฟาง มาทำแบบปุ๋ยแบบไม่กลับกองนะคะก็ใช้ร่วมกับขี้วัวอะไรเงี้ยมูลสัตว์ แล้วก็ อี เอ็ม นะคะหลักๆแบบไม่ต้องกลับกองเลยทิ้งไว้อย่างนั้นแหละให้มันย่อยสลายเอง นะคะเป็นพวกซังข้าวอันนี้วัตถุดิบทางการเกษตรที่มันเป็นจัดว่าเป็นพืชชีวเป็นแบบวัสดุ เหลือทิ้งทางการเกษตรนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังว่าเอามาทำปุ๋ยได้เลย ก่อนหน้านี้ตอนที่อาจารย์เรียนใช้วัสดุพวกนี้ในการเอามาทำเอทานอลนะคะก็คือเป็นพลังงานทดแทนสามารถทำได้ด้วยนะคะถ้าสนใจอันนี้หลักสูตรเราก็มีสอนเนาะการทำพลังงานทดแทนจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนะคะ วิธีการวิธีการอ๋อไม่ใช่วิธีการอาหารจุลินทรีย์อ่าสิ่งจำเป็นในการทำปุ๋ยนะคะในการทำปุ๋ยอ่านอกจากวัตถุดิบเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วว่ามีการย่อยระยะแบบเร็วหน่อยเนาะปานกลางแล้วก็นานหน่อยประมาณหนึ่งเดือนเดือนถึงสองเดือนแล้วก็อันที่สามคือย่อยยากนิดนึงก็ประมาณสองเดือนที่เป็นพวกซังข้าวซังข้าวโพดอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ เป็นพวกจุลินทรีย์ นะคะ <coughs> อ่ะจุลินทรีย์จะต้อง มีความสำคัญในการทำปุ๋ยเหตุผลเพราะว่า เราทิ้งมันไว้เปล่าๆเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานานมากในการย่อยสลายนะคะจุลินทรีย์เนี่ยจะช่วยในการย่อยสลาย เร็วหรือช้า นะคะขึ้นอยู่กับชนิดของจุลินทรีย์และสภาวะที่มันเหมาะสมเช่น ถ้าใส่จุลินทรีย์ราด อี เอ็ม ลงไปจุลินทรีย์เอาพูดถึงเอา อี เอ็ม ก็ได้นะคะใกล้ตัวดีเนาะ อี เอ็ม นะคะราดลงไปปุ๊บ กลายเป็นว่าเฮ้ย ถ้าเราไม่ควบคุมอุณหภูมิให้มันนะคะปล่อยไว้อย่างนั้นเฉยๆสุดท้ายเป็นปุ๋ยเหมือนกันแต่ว่าใช้เวลานานมากในการที่มันจะย่อยสลายเนาะแต่ถ้าเราอยากคุมสภาวะให้มันแบบเร็วขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะต้องคุมอุณหภูมิหรือโดยการใช้วิธีการแบบ ใช้ผ้าดำคลุมหรือผ้ายางหรือกระสอบก็แล้วแต่นะคะแต่ต้องคลุมมันไว้เพื่อให้มันร้อนข้างในเนาะ หรือใช้วิธีการกลับกองปุ๋ย เพื่อให้มัน เอ่ออะไรอะ ย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้ เราจะไม่ใช้วัสดุอื่นหมายถึงว่าเออ ตัวอื่นมาช่วยเร่งมันก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าประเด็นคือ
น้องน้องหนิงน้องหนิงคะโทษทีค่ะเหมือนสไลด์มันไม่ขยับอะค่ะ
จ๊ะ ตอนนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ไม่ค่ะมันยังอยู่ตรงตรงหน้าหน้าแรกแบบอยู่เลย
อ้าว อ้าว
ใช่ใช่ค่ะใช่
<laughs> แต่ของหนูมันไปมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มาใหม่ อันนี้เป็นคอนเทนต์เห็นไหมคะ
เห็นค่ะแต่รู้หน้าพี่ไม่แน่ใจน่าจะต้องแชร์แบบแชร์ทั้งทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันถึงจะมันมันมันไม่ได้โชว์แบบโชว์เต็มด้วยอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ทั้งหมดคือ อันนี้เห็นไหมคะเป็นวัสดุทางการเกษตรไหมคะ อันนี้
อันนี้เห็นค่ะเห็น
เห็นนะ
น้องน้องหญิงลองเอ้ยน้องหนิงลองขยายหน้าจอขยายหน้าจอ
นี่สุดหรือยังอันนี้เต็มไหมคะหนูขยายให้แล้วเต็มไหม
ไม่ ไม่ยังไม่เต็มยังไม่เต็มค่ะ
อ่าเพราะว่าหนูไปแล้วมันเต็มแล้วเดี๋ยวนะ ทำยังไงได้บ้างพี่ปาล์ม
เอ่อตอนตอนที่กดแชร์เลือกแบบ ที่ไม่แน่ใจต้องเลือกแบบแชร์ทั้งหน้าจอทั้งหมดอะไรประมาณนี้ไหมคะไม่ได้แชร์เฉพาะมีไหม
อืมเดี๋ยวนะคะ หยุดแชร์ก่อน stop share อืม ไม่มีให้เลือกนะคะเดี๋ยวนะมันมีแต่ปุ่มแชร์อย่างเดียว พี่บำได้ไหม อันนี้
อันนี้ได้ได้ได้ค่ะ
ได้แต่ว่าไม่เต็ม
แต่ว่ายังไม่เต็มใช่
อ่ะตัวนี้เต็มไหมคะ
อืมยังไม่เต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลองโทรถามน้องบ่าวแป๊บนึงนะคะ
ค่ะค่ะ
น้องหนิงพูดไปพลางเลยก็ได้ค่ะ
อ่าได้ค่ะ เด็กๆเห็นสไลด์กันไหมคะ
เห็นครับเห็นครับ
เห็นค่ะ
เห็นไหม
ค่ะเห็นค่ะ
ตอนนี้เรื่องของอาหารจุลินทรีย์เจอไหมเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เรื่องอาหารจุลินทรีย์ไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะโอเคอาหารจุลินทรีย์ เจอแล้วใช่ไหมเรื่องของ ข้อสองเนาะ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
อ่า ได้แล้วนะคะโอเค อาหารจุลินทรีย์เมื่อกี้เราพูดถึงวัสดุแล้วว่ามันมีแบบที่ ใช้เวลาน้อยเนาะปานกลางแล้วก็มากนะคะอันนี้เป็นอาหารจุลินทรีย์วัตถุดิบแล้วก็จะมีอาหารจุลินทรีย์ก็คือส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็คือ อี เอ็ม จุลินทรีย์ค่ะจะไม่ใช้ อี เอ็ม ก็ได้ใช้จุลินทรีย์ตัวอื่นก็ได้เช่นถ้าสมมติว่าเราไม่ไม่ซื้อ อี เอ็ม ละ ไปซื้อไปขอเอาดีกว่าที่พัฒนาที่ดินเขามีแจกนะคะก็คือพอดอหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วแต่เลยพอดอมันจะมีสูตรของมันอยู่อย่างเหมือนพอดอหนึ่งก็จะเป็นพวกเหมือนจุลินทรีย์นะคะเหมือนพอดอสามก็จะมีผสมกับเชื้อไตโคโดมาด้วยไตโคโดมาก็จะเป็นเชื้อราที่ใช้ในการควบคุมโรคเนาะประมาณนี้นะคะแล้วแต่ถ้าไม่ใช้ อี เอ็ม นะคะไปขอที่พัฒนาที่ดินก็จะมีพอดอแจก ทุกปีเลยประจำปีไปขอได้ตลอดนะคะ อ่ะทีนี้พอเราใช้ อี เอ็ม ไปในกระบวนการเนี่ยอย่างที่บอกกันแหละ มันจะต้องมีแบบตัวช่วยเร่งนิดนิดนึงเพื่อให้มันแบบ ปุ๋ยมันเป็นเร็วมากขึ้นเนาะมันย่อยสลายได้เร็วมากขึ้นนะคะที่ต้องใส่ก็คือแล้วแต่เนาะบางคนเขาก็ ใช้ทุกอย่างบางคนเขาก็ไม่ใช้อ่ะแล้วแต่นะคะก็คือหนึ่งคือมูลสัตว์ ปกติ ใส่ใบไม้ไปแล้วใส่วัสดุไปแล้วนะคะก็จะมี อี เอ็ม นอกจากนี้ก็จะเป็น อ่ะ อาหารที่ใช้ก็คือตัวเร่งนะคะก็จะเป็นมูลสัตว์ส่วนใหญ่นะคะถ้าถามว่าขี้ไหนดีที่สุดมูลสัตว์ตัวไหนดีที่สุดนะคะที่พัฒนาที่ดินแนะนำก็คือมูลไก่ขี้ไก่ สำหรับทำปุ๋ยนะคะมันจะเร็วกว่าขี้วัวเพราะว่าขี้วัวจริงๆแล้วมีแร่ธาตุค่อนข้างต่ำแต่ขี้ไก่จะดีกว่านะคะใช้รำข้าวปลาป่น หรือกากถั่วเหลืองอันนี้บาง เออส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้แต่แต่ถ้าเป็นของพัฒนาที่ดินเขาแนะนำนะคะ สมมุติว่าเฮ้ยเราไม่มีเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีการใช้แบบเหมือนเชื้อไตโคเดอร์มาอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนรำข้าวอะไรเงี้ย อาจจะต้องใส่เพื่อให้มันแบบเป็นอาหารของมันแล้วมันโตได้ดีเนาะกลายเป็นว่ามันจะช่วยเสริมให้มันโตเร็วมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้อ่ะน้ำตาลโมลาก็คือน้ำตาล กากน้ำตาลเนาะกากน้ำตาลนะคะ เพื่อเป็นอาหารก็คือความหวานเนาะไปเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์นะคะ หรือว่าตัว อี เอ็ม ยูเรียยูเรียเป็นหัวปุ๋ย ปุ๋ยยูเรีย หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาด จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ต้องใส่นะคะ ในสูตรของพัฒนาที่ดินเองก็มียูเรียเหมือนกัน ก็คือเป็นหัวปุ๋ยนะคะ ตัวนี้เป็นไนโตรเจนนะ ก็จะเข้าเข้าไปช่วยในการ ช่วยเป็น เสริมให้ตัว อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่ ว่าเราจะใส่ทั้งหมดนี้ลงไป นะคะ หรือ เลือกใช้ที่เราหาได้ง่ายๆนะคะ อ่ะ แต่ที่อาจารย์เคยช่วยพัฒนาที่ดินทำที่ไปแนะนำให้ชุมชนเนาะก็จะมียูเรียก็ใช้ตัวกากน้ำตาลก็ใช้ นะคะรำนี่ใช้นิดหน่อย นะคะใช้นิดหน่อยในกรณีที่เราใช้พอดสามคือตัวที่มันมีผสมไตโคเดอร์มาเข้าไปด้วยนะคะหรือมูลสัตว์จำเป็นต้องใส่ ถ้าเลือกได้ก็เป็นมูลขี้ไก่เนาะประมาณนี้นะคะ การควบคุมความชื้นต่อเลยนะคะควบคุมความชื้นและอุณหภูมิเมื่อกี้เหมือนที่เล่าให้ฟังว่า จะทันทำให้มันย่อยสลายได้เร็วหรือช้าเนี่ยมันขึ้นกับอุณหภูมิด้วยเนาะส่วนใหญ่นะคะก็คือพอทำปุ๋ยไปแล้วเนี่ย จะใช้ วัสดุมาคลุมเช่นพยาง พยางยางสีดำ พี อี ดำอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าเป็นการควบคุมอุณหภูมิให้มันเป็นอุณหภูมิที่มันพอเหมาะ กับการทำงานของเชื้อจุลินทรีย์เนาะของจุลินทรีย์นะคะที่ทำหน้าที่ในการย่อยสลายอันที่หนึ่งอันที่สองคือ ขนาดของกองกองกอง ปุ๋ยของเราที่เราทำไปต้องไม่เล็กหรือใหญ่เกินไปนะคะขนาดที่มันเหมาะสมเนาะความสูงไม่น่าจะเกิน ความกว้างประมาณสองเมตรนะคะความสูงไม่น่าจะเกินห้าเมตร สามถึงห้าเมตรอันนี้คือกองใหญ่แล้วนะแต่ถ้าเป็นทำเล็กๆที่บ้านเราเนี่ยไม่ไม่ได้ต้องสูงขนาดนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอทำไปแล้วเนี่ยค่ะจะต้องมีพลาสติกคลุมเพื่อควบคุมความชื้นและก็อุณหภูมิให้เหมาะสมนะคะอุณหภูมิต้องไม่ สูงหรือต่ำจนเกินไปส่วนใหญ่สูงก็ประมาณไม่เกินเจ็ดสิบองศาเนาะประมาณนี้นะคะถ้าเราแต่ว่าถามว่าเออ เราอยากรู้ว่าเฮ้ยอาจารย์มันอุณหภูมิมันเหมาะหรือไม่เหมาะนะคะ ใช้ได้หรือยังใช้ไม่ได้อันนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอเราทำไปแล้วปุ๊บเราทำผสมวัสดุไปทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะเราก็ใช้วิธีการสังเกตโดยการใช้มือของตัวเองแขนของตัวเองนะคะ ล้วงเข้าไปในกอง กองปุ๋ย ถ้ามันยังร้อนอยู่ ก็แสดงว่าโอเคไอ้ปุ๋ยพวกนั้นใช้ไม่ได้ ยังใช้ไม่ได้นะคะ เอามาใส่ต้นไม้นี่คือตาย เนาะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการสังเกตว่าเฮ้ยอุณหภูมิมันปุ๋ยมันได้หรือไม่ได้ หรืออุณหภูมิมันได้หรือยัง ตอนนี้เราคลุมผ้าอยู่เนี่ย อุณหภูมิสูงเหมาะพอหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ ลักษณะคือถ้าไม่มีเครื่องวัดก็ใช้วิธีการวัดด้วย แขนเรานี่แหละนะคะ วิธีการทำอันนี้อาจารย์ตุ้งก็จัดการมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วัสดุเอามากองรวมกันเลยในพื้นราบแล้วแต่ส่วนใหญ่นะคะ การทำปุ๋ย อ่าถ้าเราทำเองไม่จำเป็นต้องมี อ่านี่ก็ได้พื้นก็ได้ แต่ว่า ถ้าเราไม่มีพื้นเนี่ยแบบนี้นะคะ ปุ๋ยพวกนี้มันก็จะซึมลงไปในดิน หมายถึงพอมันเริ่มเป็นแล้วเนาะมันมันเริ่มย่อยสลายพร้อมที่จะใช้งานแล้วคือเหมือนมันมันก็จะซึมลงไปในดิน ก็คือข้างบนอาจจะเหลือแบบ แร่ธาตุไม่ได้เยอะธาตุอาหารไม่ได้เยอะแล้วอะไรเงี้ย นะคะ ส่วนใหญ่ก็ ใส่จะวางบนที่ราบหรือใส่ในภาชนะก็ได้นะคะ ประมาณนี้สูงประมาณภาชนะที่ใส่ สมมุติว่าบางคนบอกเฮ้ยใส่ในกะละมังอาจารย์จะอยากจะทำลองดูอะไรเงี้ยกะละมังก็ควรจะสูงแค่ประมาณห้าสิบเซนไม่ต้องสูงเยอะนะคะ อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยวิธีการเนาะเอาวัสดุมานะคะ มากองหรือมาใส่ในภาชนะที่เราต้องการทำละนะคะ อันต่อมาก็คือ อาหารจุลินทรีย์ที่เราจะต้องใช้ในการย่อยสลายปุ๋ยนะคะ ก็จะเป็นมูลสัตว์ ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ใช้มูลขี้ไก่นะคะ จะขี้วัวก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าแร่ธาตุมันค่อนข้างต่ำเอ่อยังไงอะ ประสิทธิภาพของปุ๋ย คุณภาพปุ๋ยมันจะดีเท่ากับขี้ไก่อ่ะมันสู้ขี้ไก่ไม่ได้นะคะ เอามาโรยลงบนกอง แล้วก็ คลุกกัน ผสมกันนะคะโกดผสมให้มันเข้ากันเนาะในปริมาณนะคะ ที่เขาใช้กันอัตราส่วนทั่วไปนะคะ ก็คือ มูลสัตว์หนึ่งต่อวัสดุใบไม้ที่เราหาได้เนาะวัสดุเหลือทิ้งนะคะ ก็คือประมาณหนึ่งต่อสิบมูลสัตว์หนึ่งส่วนต่อ วัสดุ พวกวัสดุใบไม้นะ ประมาณสิบส่วนนะคะ อันนี้เป็นแบบวัสดุที่ย่อยง่ายก็คือหนึ่งต่อสิบนะคะ ถ้าเป็นวัสดุที่ย่อยปานกลางก็จะเป็นหนึ่งต่อห้า หมายถึงว่าใส่ปุ๋ย ลดปริมาณของไอ้วัตถุดิบ วัสดุที่เอามาใช้ในการทำปุ๋ยเนาะ นะคะ ประมาณลงลงมาครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งต่อห้าปุ๋ยยังเป็นหนึ่งกิโลต่อใบไม้เอ้ย วัสดุพวกนั้นห้ากิโลนะคะ กลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นพวกฟางข้าวเนาะที่มันย่อยปานกลางนะคะ ส่วนวัสดุที่ย่อยยาก เช่นซังข้าวโพดอะไรเงี้ย ก็จะใช้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย หนึ่งต่อหนึ่งเลยในการเอามาผสมกัน จากนั้นเนี่ยผสมกันให้คลุกให้ทั่ว แล้วก็รดน้ำ วิธีการรดน้ำก็ใส่บัวรดน้ำแล้วก็ จะใส่ผสมถ้าเป็นลักษณะของเชื้อที่เป็นแบบเหมือนพอดอนะคะ ไม่ใช่ อี เอ็ม เนาะ อี เอ็ม ก็ผสมน้ำเช่นกัน แต่ว่าเขาจะมีอัตราส่วน แต่ถ้าเป็นพอดอเหมือนกัน ถ้าเปิดซองแล้วเนี่ยค่ะ ดูใน อัตราการใช้งานในซองพอดอค่ะ อันนี้พอดอคือ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่ว่า เกษตรกรทั่วไป หรือ สามารถเดินไปขอได้เนาะที่พัฒนาที่ดินนะคะ หรือเกษตรอำเภอก็มีแจกทั่วหมดเลย นะคะ อันนี้เป็น มีวิธีการใช้งานตามอัตราส่วนนั้นเลยนะคะ แล้วก็มาละลายน้ำ แล้วก็ลด ใช้เท่าที่ใช้ แต่ว่าบอกต้องไว้ก่อนว่า ถึงแม้ว่าในซองจะเขียนว่าใช้แค่หนึ่งกรัมสองกรัม แต่เมื่อเราเปิดซองไปแล้วนะคะ ต้องใช้ให้หมดซองเลย ไม่อย่างนั้นที่เหลือก็จะเสียเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเก็บไม่ค่อยได้นะคะอ่ะ ละลายน้ำแล้วก็ลดลงไป ลดน้ำให้ได้ความชื้นอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ถามว่ารู้ได้ยังไงอาจารย์ว่า สี่สิบถึงหกสิบ ถ้าเราไม่มีที่วัดนะคะ ใช้วิธีการ เอามือกำดู จับวัตถุดิบพวกนั้นค่ะ เช่น ถ้าสมมุติเราใช้แกลบอ่ะเราใช้ทลายปาล์ม เราใช้ อะไรอะ ใบไม้เนาะ เราใช้เอ่ออะไรอะวัตถุดิบที่เป็นอะสมมติทลายปาล์มนะคะ ดูว่าพอเรากำดูแล้วเนี่ย หลังจากรดน้ำไปแล้วอะค่ะ วัตถุดิบมันจับกันเป็นก้อน ไม่ได้แบบกระจายกระจาย อ่ะถ้ายังกระจายอยู่แสดงว่ายังใช้ไม่ได้ความชื้นยังไม่พอ หรือถ้าเป็นลักษณะใบไม้เฮ้ยจะรู้ได้ยังไง ก็ให้มันชุ่มเนาะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นทำการ เขาบอกอันนี้เหยียบกอง เอาเป็นว่า ผสมให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยกกองขึ้นมาให้สูงประมาณสักห้าสิบเซนอะไรเงี้ยแล้วแต่นะคะ แล้วก็ใช้ อะไรอะ ปุ๋ยยูเรียลดลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้จุลินทรีย์นำไนโตรเจนไปใช้ประโยชน์นะคะ เพื่อให้มันย่อยสลายเร็วขึ้น ยูเรียก็คือตัวไนโตรเจนเนาะตัวแม่ปุ๋ยนะคะ หัวปุ๋ยนะคะ ลดเข้าไปเรียบร้อย แล้วก็เอาผ้าคลุม ใช้ผ้าคลุมนะคะ ใช้ผ้าคลุมทีนี้ กลับกองเลย กลับกองใช้ผ้าคลุมนี่เรียบร้อยนะคะครับกลับกองถามว่าทุกเจ็ดวันไหมเลยไหมแล้วแต่เลย แต่ว่ากลับบ่อยก็จะยิ่งกลับบ่อยก็จะยิ่งดี นะคะ กลับบ่อยก็จะยิ่งดีนะคะเพราะว่า เพราะว่ามันจะช่วยให้จุลินทรีย์มันคลุกเข้าไปด้วยเนาะแล้วก็ช่วยให้พืชเอ่อได้รับออกซิเจนด้วยนะคะประมาณนี้แล้วก็ ช่วยเราถ้ามันมีความชื้นในกองน้อยไปเราก็ลดน้ำเติมเข้าไปได้นะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยสังเกตอย่างที่บอกว่ากลับไปเรื่อยๆ อาจจะเจ็ดวันเป็นสิบวันหรือสิบห้าวันแล้วแต่เลยเอาที่เราสะดวกนะคะ แต่วิธีการสังเกตว่าปุ๋ยมันได้หรือยังอะไรเงี้ย ก็ดู ลักษณะของอุณหภูมิของในกองปุ๋ยนะคะ ว่าพอเอามือล้วงเข้าไปในกองปุ๋ยแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่ามันร้อนๆที่แขนที่มือนะคะ อันนั้นถือว่ายังใช้ไม่ได้ เนาะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นลักษณะปุ๋ย ที่ที่ได้นะคะ จากการทำ อันนี้ใครมีข้อสงสัยตรงไหนไม่เอ่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ จะใช้วิธีการทำปุ๋ยในกะละมังหรือภาชนะอื่นๆก็ได้ในท่อซีเมนต์อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ถ้าสมมุติเหมือนในโรงเรียนบางที่อะไรเงี้ยเขาสอนนักเรียนเขาอาจจะใช้เป็นลักษณะของกะละมัง หรือในตะแกรงก็ได้ค่ะ เพื่อให้แบบง่ายในการจัดการเนาะให้นักเรียนได้แบ่งกันดูแลเป็นกลุ่มหรือเป็นรายบุคคลอะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ หรือถ้าเราทำที่บ้านเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีภาชนะเหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เราลองมาทำดูเผื่อว่าเราจะยกไปทำนั่นทำนี่แล้วมันง่ายขึ้นย้ายสถานที่อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ลองดูเนาะอันนี้นะคะ อ่ะ มันจะมีวิธีการทำปุ๋ยหมักนะคะ แบบไม่ต้องกลับกองก็มี อันนี้อันนี้เสริมให้จาก จากจาก ที่มีในเอกสารเนาะประมาณนี้นะคะ ก็คือ ไม่ต้องใช้วิธีกลับกองเหมือนเมื่อกี้เรา ผสมปุ๋ยไปเนาะเราต้องกลับกองไปเรื่อยๆนะคะ แต่อันนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ในการทำปุ๋ยหมักแต่ว่าไม่ต้องกลับกอง ทำครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องพลิกละ แล้วก็รอใช้งานได้เลย อันนี้ สามารถทำในตะกร้านะคะ อันนี้ก๊อปมาจากในเน็ตให้เห็นว่าเฮ้ยมันมันมีวิธีการอื่นๆเนาะที่ไม่ต้องกลับกองนะคะในการใช้ต้นเอ่อใช้วัสดุที่อยู่ในพื้นที่ที่เรามีอะไรเงี้ยในบ้านอาจจะมีใบไม้เยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ต้นทุนน้อยแล้วก็ไม่ต้องใช้แรงกันเยอะ ในการทำนะคะ อันนี้เขาใช้วิธี เอาใบก้ามปูมาทำ ในตะกร้านะคะ ในตะกร้านะคะ แล้วก็ใช้ ปุ๋ยคอก จะเป็นขี้ไก่ขี้วัวก็ได้แล้วแต่ที่หาได้ วิธีการง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือการใช้ใบก้ามปูใส่ลงไปนะคะ ในภาชนะชั้นแรกปุ๊บสลับกันเลย สลับกับ มูลสัตว์ปุ๋ยคอกนะคะ สลับไปเรื่อยๆ สลับมาจนเต็มตะกร้า ใบก้ามปูใบไม้ ใบไม้เอ่อมูลขี้วัวเนาะ ใบไม้มูลขี้วัว ใบไม้มูลขี้วัว อย่างเงี้ยค่ะ จนเต็มตะกร้าเลย อ่ะ พอเต็มตะกร้าปุ๊บรดน้ำเลย นะคะ รดน้ำเขาบอกรดน้ำในกองปุ๋ยประมาณรดเช้าเย็นเลยให้ความชื้นนะคะ อ่ะก็จะได้ปุ๋ยมาใช้ กับต้นไม้เลยนะคะนี้ ง่ายมาก นะ เอาใครมีข้อสงสัยไหมคะ หรือใครอยากจะแชร์ว่าอาจารย์ตรงนี้หนูทำได้ไหม จริงๆมันไม่ได้มีสูตรว่าเฮ้ยจะต้องมาชั่งตวงวัดขนาดนั้นนะคะการทำปุ๋ย อืม ก็ขอบคุณเนาะน้องๆและคุณครูด้วยนะคะที่เข้ามาติดตามค่ะฝากหลักสูตรด้วยนะคะ